เบิ่งครับ SanMinifarm สวัสดีครับ เบิ่งครับ คำบ่เมื่อครับ <laughs> คำบ่เมื่อบ่พอ แถม เมื่อวานบดีมากินน้ำหลักกันนอนเสยครับเพิ่นเบิ่งติล่ะ ปิติ นอนเสย เมื่อกี้ว่าสิกลับเป็นจังไดครับในช่วงนี้ วันนี้บันพักเพิ่นเลยครับเนาะเมื่อเช้าเมื่อยแล้วก็บ่กลับครับเนาะ เอ้าบ่อย่าลืมหมานบ่
บ่บ่
เออบ่อย่าลืมยามรอครับ แม่พันธุ์ครับมื้อนี้ของสุดท้ายคือแม่พันธุ์ครับมื้อนี้ นะเบิ่ง จังไดคือบ่อยากกลับครับน้ำแม่พันธุ์สิกลับบ่ บ่แน่ครับอาจจะ แม่พันธุ์มาอาจจะกลับนำแม่พันธุ์ก็ได้ครับเนาะ เพราะว่า ถ้าเพิ่นเองนี่บ่ กระตือรือร้นจะกลับเลยครับเนาะนี่ก็จะไล่มาเอ้า เอาเบิ่งกันนะโดนพ่อกันครับ เป็นจังได เป็นหวัดคัดจมูกน้ำมูกไหล เจอกันทีไร นะครับนะ เจอกันทีไรเป็นหวัดคัดจมูกทุกทีเลย โอ้กับโทรศัพท์ ไอ้พันถามบอกไปเอ้าไปยังไงบ่สำบายบ่พอกันก็ยังทางดังพุดพัดพุดพัด เป็นหวัดขึ้นมาทันที นะครับเอ้า ตัวขาวๆบ่อยู่เป็นยังไงนักเลงคือเก่าบ่ เลือดสายเลือดใหม่ครับนะแม่พันธุ์สายเลือดใหม่คัดสรร เปลี่ยนสายเลือด อ้าวยางเลยครับบัดนี้ตอนแรกบ่คิดว่าสียางครับนะ วันนี้มาคือยังยางเลยบัดนี้เอ้า ไปไปอะไรไปนึกเมื่อเนี่ยนี่ เอ้ยครับเป็นตัวไปตะเบิงครับ ขยับขึ้นมาอีกแล้วครับนะโอ้ตัวนั้นครับ ตัวนั้นก็เริ่มจะมีสีสันขึ้นมาตัวท้ายครับนะ น้ำครับนะนั่น นี่ครับเริ่มจะเปลี่ยนขยับขยายครับนะเป็นงัวไทกี่ครับขยับสายพันธุ์ขึ้นมาแล้วของแม่พันธุ์เนาะ ส่วนควายอยู่พุ่นก็เป็นของท่านแปลกนะครับนะพุ่นกับคำครับประจำแม่พันธุ์กับครับคำประจำครับเออ ขึ้นมาอย่างนั้น เอ้ย ย่านเขาก็ย่างอ้อยพุด ไปพุด ไปไปทางย่านเขานั่นเฮ้ย เฮ้ยดูเฮ้ย ยัง ยังเขามาย่านอ้อมยืนกวนมึงไปไหม เฮ้ย เฮ้ยมึงนี่เฮ้ย ยัง เฮ้ย ไปไปไป เล่นกันครับแม่แดงว่าท่านย่อมครับนะ มีไฟหานบ่ มากินน้ำแม่พันธุ์บ่ลงครับนะ มากินน้ำมันละบ่ครับฮะไปไป ทักทายไกลๆครับนะมีแต่ตัวเป็นตะเบิงขึ้นมานะครับนะ เปลี่ยนผสมหลอดเป็นส่วนหลายนะครับผสมเทียมแน่ ก็พอบอดแน่ครับนะ แล้วก็บันโม่งแน่ครับนะ เพราะว่าทั่วๆไปก็เป็นสายเลือดใหม่หมดแล้วทายกันหมดแล้วนะตัวเก่าๆปองแปงมันปล่อยไปหมดแล้วครับนะเอาล่มระบาดนี้ส่วนกงไม้ล่มครับ ฟัดดินล่มโอ้ย เอาเห็นยังเห็นยัง เอ๊ะเอ๊ะนะ แม่พันธุ์นี่อยู่น้ำข้นครับนะอยู่น้ำข้น ขอกอยู่น้ำข้นข้นหลายครับนะ เป็นกาบออะไรมีปัญหาอย่างครับ คนหลายเพิ่นบ่มีปัญหาเพิ่นบ่ย่านคนนะครับเนาะของแม่พันธุ์ เขาไก่กับพ่อได้อยู่ครับเนาะ คอกเปิดแล้วก็ อยู่กลางบ้านเนาะในบ้านมันก็มี บ่มียุงหลายนะครับนะคุณ สิไปเอารถบ่ ก็ไปเอารถไกลอยู่ครับคุณ วันนำขีบงัวอยู่ไปไปไป ขึ้นไปขึ้นไป ไปไป ไปเร็ว ไปไป เบิ่งควายยัง ไป ไปไป อ่ะรถเข้ามาแล้ว รถมาแล้วพร้อมครับนะ ไปไปไป ไปเลย ไปไป เห็นเขากลับบ่นั่น กลับน้องเขาบ่เร็ว สินอนอยู่นี่บ่ เออสิออกมาเอาไหม <laughs> เฮ้ยเออสิมาเอาไหมเลย กลับเร็ว เขาบอกคือรถก่อนครับนะ ไป เฮ้ย เฮ้ย ไป น้ำมากินแล้วครับ เอายังอีกครับ เป็น งัวทองหลายแล้วก็เพิ่น ประมาณว่า บ่อิ่มครับกลับไปบ้านครับบ่มีหยังมีแต่ฟางครับนะเป็นอัน มันบ่อยากกลับเร็วครับนะ กินบ่อิ่มครับนะปกติถ้ามีหญ้านี่บ่โดนครับนะ มีหญ้านี่บ่โดนกลับ ถึงเวลานี่ยกข้อขึ้นนี่กลับเลยครับแต่นี่ บ่ฟ้าวครับนะปุ่นปุ่น เสืออยู่ ไปยังนะแม่ เฮ้ย เห็นมาเขากลับนั่น มันจะหกโมงแล้วเนี่ยครับนี่ <laughs> มันโนแมนตะเวนอยู่แล้วนี่หกโมงแล้ว ตะเวนบ่ลงเร็วซื้อครับเนาะ เอาเป็นไต่ข้อครับ โอ้ยว่าอยู่ครับ แมลงมุมครับนะเอา บ่ไปกัน ตามใจก่อนครับมือครับมื้อนี้เอาจัดเบิ่ง เป็นจังใด หญ้านี่ก็พอกินครับอากาศเย็นๆครับนะนี่ หญ้าเหียนอากาศเย็นๆกินได้หมดมื้อก็บ่อิ่มครับนะ แต่บ่แน่อาจจะได้ได้ดินนำอาจจะอิ่ม อิ่มน้ำดิน อืมมันแปลกไล่ไปแล้วพุ่น ไปเบ้ย เฮ้ยอยู่ นี่ ไปไหม เฮ้ย กัดก็ได้กินแน่อยู่ครับเนาะ ถ้าเทียบกับช่วงหน้าแล้งครับ ต่างกันหลายครับนะ ต่างกันหลายอยู่แต่ว่ามันก็หมดเวลาครับนะ ไปก็ต้องไปหาฟางหาหยังอัดคอกอีกครับนะ จะมืดค่ำ ไปเบ้ยแต่ว่าแม่แดงอยากกลับอยู่ครับนะแม่แดง เห็นว่ากลับแล้วสั้นคอเลยครับนะ แต่ว่า ทีมงานนี่ตีครับบ่เป็นใจทีมงานนี่ย่างช้าเสมอครับนะ อาทิตย์อัสดงแล้วครับนะ ค่ำแล้วนะน้ำเตยเฮาคือเก่าแม่พันธุ์มานำกลกันยังไปแล้วพุ่นแม่พันธุ์ก็บ่อยากกลับปานใดแต่ว่าก็ ไล่ไปอยู่ บ่ไล่ยากซ้ำอยู่นี่ครับนี่ นี่ตัวดีครับ ห้อยบางทีครับ ร่องรอยการเดินทางวัวควายไปมา เต็มเลยครับนะ ตอนเลี้ยงนี่ตอนปล่อยนี่ ในป่านี่ตัวดีครับนี่ คำแพงนี่ผ้ายาง พยายามกลับก็บ่อยากกลับทีละปัญหา เฮ้ย ไป ไปเลย เฮ้ย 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 ทางหนึ่งอยากไปแวะสวนหญ้า เฮ้ย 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 มาเพ่น แฟนเพิ่นครับนะ พอ <laughs> อย่าบอกว่าลืมซื้อครับนะ งัวงามเหมือนกันครับงัวไม่เพ่นมีแต่ตกอดไข่เป็นงัวใหญ่ครับนะเป็นงัว ไทยกลาง ตัวใหญ่ๆ รุ่นแมติกครับนะ แต่ว่าคนละทรงทรงอาจจะออกติด ติดเอ่อ เป็นบามันแต่บามันออกแนว เอ่อบาซินครับนะ โอ้ไปทางบาซินเฮ้ย อืม เฮ้ย เร็ว เฮ้ย อืมอืม เฮ้ย ลีลาเลย เฮ้ย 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 ตามตัวครับไปลัดอยู่ป่าเขาก็ได้ครับ เฮ้ย เฮ้ย บ่มีเสียลงนี่ก็ ยึกยักครับ เฮ้ย เฮ้ย ไป นี่ครับมาบ่ครบเป็นสีครับวนหน้าวนหลัง ตามสไตล์ครับเฮ้ย แล้วก็น้ำนี่ครับตัวนี้ตามสไตล์เฮ้ย เฮ้ย บ่ยาง ซาครับลีลาครับนะ แวะสวนนั่นนี่ครับนะ เฮ้ย เฮ้ย มันบ่ครบก็บ่กลับครับแล้วก็ นั่นกินนมเอา หายเรื่องเอาไป ไป อยู่มันหอดจักทุ่มหนึ่งจักสามทุ่มมันก็มานำมึงนะ ได้ยากไร เอา อย่ากลับนะ สิลัดไว้นี่แหละ เขาไม่แห้งแล้วว่าอยากกลับครับ เริ่ม มีอารมณ์กับคนเลี้ยงครับนะ อยู่นานละต้องกลับ กินนมเสืออยู่บ้านบ่ได้กลับง่ายนะครับนะ ให้กินนมก่อนเอารัดนาไปก่อน เรามีของเหรอครับนะ มีของอย่างย่างครับนะ แต่บ่มีของก็อยากย่างครับ แต่ว่าถ้ามีของเนี่ยบ่ย่างครับธรรมดาเลยครับนะ อ่ะ ไปสามแยกใกล้ๆนี้ละ เอาจักเหมือนมืดตะเวนตกจักหน่อยครับนะ แต่ว่า ข้อเสียนะครับเนาะโอ้หล่นจนได้ ซึ่งทุกปี SanMinifarm เจอนะครับ SanMinifarm เจอข้อเสียทุกปีครับตาค่ำนะครับนะ แต่ก็ว่ามืดนี่ บ่หูทางไปครับนะ จังที่บางท่านก็ว่าเป็นสัตว์นอนอีกแล้ว สัตว์ที่ กิน หากินยามคืนก็แม่นอยู่ครับน่าจะแม่นเนาะแต่ว่ามาเลี้ยงกินยามเว้นแล้วเพิ่นตาฟางครับยามคืนเพิ่นนอนครับ บัดนี้ พอตะมืดมานี่ครับนะเสียงหมาเห่าเสียงหยังตื่นแล้วก็แล่นแตกป่าครับนะ เจอมาสองปีครับนะ แล่นแตกป่าแถวๆนี้แหละครับนะ แตกป่าก็ลงเขาลงน้ำไปทั่วทีบทั่วแดนมาลัดหลายคนเลยครับนะบ่ไหลนี่วนหน้าวนหลังครับนะถ้ามืดนะครับนะ สำหรับงัว SanMinifarm นะครับนะ แต่ว่าคอกอื่นอาจจะบ่เป็นนะครับนะแต่คอกนี้บ่ได้ครับถ้ามืดนี่นอนอีกแล้วครับนะ ก็สิบ่มีแฮงแน่ครับนะ จักสิว่าจังไดครับ อืมพี่ตีครับนะเพิ่นกับออนแอร์มาแต่แต่เพิ่นเป็นลำปีแล้วครับเนาะ ออนแอร์อยู่เรื่อยๆครับนะ หญ้าก็กินปกติอยู่ ครับบ่ป่วยก็บ่ปานใดครับเบิ่งอาการก็ยัง พอใช้ได้อยู่ อยู่วัดนี้อยู่ แล้วเพิ่นจักย่างซ่านะครับนะ นี่ เอื้อยก็เบิ่งเอาแย่เบิ่ง บ่ได้หยุดปั๊บนอนปั๊บ ท่านเอ๋ย พี่ตีเอ้ย จักมื้อนี้มื้ออื่นครับสันส่งบ่คือก็ต้องโดนยาโดนเข็มซะแล้วนะครับเนาะ พุ่นกินนมเสยพุ่นอ่ะเดี๋ยวนี้คือสิบ่ได้กลับง่ายครับ โอ้ จริงๆนะครับนะหาเล็บภาษาใจซะก่อนครับมื้อนี้ เมติกพอเตี้ยกลับก่อนแล้วฮะ วันนี้พอกันซ้ำนี้ครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับผมครับสวัสดีครับ